สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวผมมี สูตรที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นสูตรที่1สูตรที่1เนี่ย แก้ไขหน่อยนะครับ ก็คือ ตัวนี้จะบวก3นะ บวก3นะครับไม่ใช่บวก7นะครับ เพราะงั้น ตัวถัดมาเนี่ย จะเป็น1ครับ8บวก3ได้1นี่ได้9นะครับบวก3บวก3ได้2บวก3ตัวนี้ ได้9นี่บวก3ได้0นี่บวก3ได้3นี่บวก3ได้6นะครับ นี่บวก3ได้7นะครับ ตรงนี้ผิด ช่วงแรกนะครับผิดช่วงแรก ส่วนที่เหลือก็บวกถูก หมด นะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะบวก3บวก3ก็คือได้5นะ ต้องขออภัยด้วย เอาแบบเข้าใจนะ ทีนี้ ตัวนี้ได้9นะครับ ออก5 9 3ตัวนี้ได้9นะครับ3ออกนะครับ ผิด4 5งวดผิด4 5งวดย้อนหลังตรงนี้ ตัวนี้ก็จะได้0ครับ ส่วนตัวนี้ก็ได้3ด้วยนะได้0 3ตัวนี้ได้3 6นะครับได้2ตัว อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เฉพาะ3 4สูตรนี้นะเป็นว่าบวก3นะ อันนี้บวก3ถูกต้องแล้วบวก3ส่วนนี้เดี๋ยว ก็คือตรงนี้ก็ต้องแก้ไขเป็น5นะครับ นั่นจะเป็น3นะ ครับแค่นี้ครับอย่างอื่นก็ถูกต้อง ทุกอย่าง เฉพาะส่วนนี้ส่วนเดียว โอเคนะครับสวัสดีครับ